สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ มีพ่อมาฮอดแล้ว คลิปนี้ไล่นี่ EP ที่ 8 มีแปลกๆมา
EP ที่ 8
ถือว่าอลังการงานสร้าง
แม่นพี่น้อง
นะครับอลังการงานสร้าง
เขาใส่แบบใดอลังการ
อ๋อ
งานสร้างแบบใดสิพาพี่น้องเขาเลาะเบิ่งตอนนี้
แม่ยายพ่อก็ว่าแปลกๆคือกันพี่น้อง มาด้วยพ่วง
<laughs> รถชนตัว
แล้วส่วนตัว ตอนนี้หัวหน้าเรานั่งอยู่หน้าเวทีครับพระขวัญใจมหาชน
อ่า เอา
อำพลบอทองนะครับพี่น้อง คือ EP นี้เป็นตัวไงว่าคือย้อนยุคหมอลำหนึ่งรุ่งที่ว่า
แม่น
แต่สมัย10 ปีขึ้นหลัง เมื่อก่อนคือใส่เวทีนั่งร้าน
แม่น
ปีนี้ฤดูกาลนี้ที่สิมาฮอดนี่ก็คือเฮาก็ใส่ระบบนั่งร้านคือกัน
แม่น
ระบบแสงสีเสียงคือมาตรฐานสมบูรณ์แบบนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมเบิ่งอยู่ในคลิปใน TikTok คือเขาเศร้าไอ้เครื่องเสียงของหมอลำกัน ว่าวงใดใส่ตู้แบบใดหนึ่งในจำนวนนั้นมีของลุงที่ว่านํคือกันลำโพงเบสปาก21นิ้วคือเป็นตู้แฝดของว่าเทคคือกันนะครับ เป็นเครื่องเสียงของอ่ะล็อกบอกหอยขั้น
ล็อกบักหอยคันแต่ว่าประเภทเครื่องเสียงนี่ตัวอซ้อนอีหลีพี่น้อง
บอกหอยขั้นนะครับ เป็นหนึ่งคือกันนะครับ พี่น้อง ตอนนี้พาพี่น้องเข้าหันหน้ามุ่งหน้ามาทางพี่ก่อนนะครับ พี่น้องมุ่งหน้ามาทางพี่
ไปพาพี่น้องเขาไปเบิ่ง
นี่อ่ะสุดยอดเลยตอนนี้บูบ้าบูบ้าบูบ้าระบบแสงสีเสียงเข้าเศร้ามาเรียบร้อยโอ้ยพ่อแม่ <laughs> ซื้อมาแล้วเรียบร้อย
มื้ออื่น
นะครับ มืออื่น
มื้ออื่นมื้อแท้แต่มื้อนี้เป็นการซ้อมจริง
เป็นการซ้อมจริงจัง จริงจังอีหลีในงวดนี้นะครับ พี่น้อง บัตร119 บาท
แม่นค่ะ
119 บาทพบกับ
ทีมงานซานเหล่าบันเทิงศิลป์
อีกแล้วอีกแล้วครับท่าน
เพราะว่ามาวังอีพีวังหนึ่งพี่น้องเขาให้การตอบรับแบบ พี่น้องเขาเรียกร้องบักหลายเลย
วั งหันเอาอยู่เวทีหน่อย
แม่นค่ะว่า
บาทนี้เอาบางไงเลย
ลองเอามาขึ้นเวทีใหญ่เบิ่งดูว่าซั่นก็เลยพี่น่ะ
เอาไป ย่างไปหาหัวหน้าเขา
แม่น
ใช่ละพระกระเป๋าเงินบาทเนาะ <laughs> มาแต่ป่าอ้อยนะครับพี่น้อง
เดี๋ยว ใส่ ระบบ คล้องคอกัน
เออ
มาแต่ป่าอ้อยหอก็ตัดอ้อยลง
หมอลำเกษตรกร
ไปมื้อนี้ไปตัดอ้อยเอาแม่น
นี่ครับพี่น้อง
เสียง
โอ้อลังการ นี่คือ
เสียงดนตรีเข้าบ่
บ่เป็นหยังเขาบ่เป็นหยัง
เอวเอายัน
นะครับเอาสู่พี่น้องเขาฟังนะครับเอาสู่พี่น้องเขาเบิ่งมืออื่นเอาซื้อบัตรจองตั๋วกันได้119
นั่นเนาะ
บาท คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ พี่น้องนะครับเพิ่มเติมคือความม่วนซื่นนะครับ พี่น้องตอนนี้ทีมไล่สดกับมาฮอดกันแล้วนะครับ เตรียมพร้อมมื้อแรงสิไล่ให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะครับมื้อแรงสิไล่ให้พี่น้องเขาเบิ่งกัน เวทีมาตรฐาน
แม่น
นั่งร้าน12ขาทั้งเบิด12ขานี่คือเสียนหนึ่งแหละพี่น้องเครื่องตู้ระบบเครื่องเสียงนะครับ พี่น้องตอนนี้คือตั้งอยู่ในบ้านเขายังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าย้อนยุคสมัยเก่าสมัยเคยใส่นั่งร้านก็คือสิเป็นแบบนี้
แม่น <laughs> แต่ว่าลุงที่ว่าเพิ่นใส่อันรถมาหลายปีแล้วเด้แต่ว่าปีนี้ย้อนยุคสมัยเก่า
ใส่รถ แม่น แม่น โอ
เอานั่งร้านเฮ็ดคือเก่า
้ อืม
อ่ะ
พี่น้องหลายคนถามว่าอ่ะเนี่ยเวทีอันรถไปใส่สันอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องบ่ใส่
<laughs> บ่ใช่
เพราะว่าเขาบ่มีรถเขาเอาไปถอดกองไว้แม่นบ่หัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือตอนนี้คือเขาย้อนยุคสมัย10 กว่าปีขึ้นหลัง
ความ
ใส่นั่งร้านนะครับผมสวัสดีครับนะครับ
ความหมายคือมันเป็นจังซี่เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเป็นจังได
แฟนเพลงก็เรียกร้องมาว่า อยากได้รูปแบบเวทีนั่งร้าน
โอ้
อยากได้รูปแบบเวทีนั่งร้านคำว่า ก็เลยมาแยกก็แยกแยะออกมาเนาะ
ครับ
ทำความเข้าใจกับเพิ่นน่ะนะ
อ๋อ
ทำความเข้าใจกับอ้าวเป็นหยัง เวที รถหางเคียงก็เต้นได้คือกัน
<laughs>
เวทีนั่งร้านหางเคียงก็เต้นได้คือกันมันเกี่ยวหยัง
จั่งใดคือกันเออ
มันเกี่ยวหยัง
มันต้องเกี่ยวบาดนี่
เกี่ยวเพราะว่าหยังวะที่ ขันเฮาเข้าในเมืองเฮาก็เห็นอิฐเห็นปูน
โอ
เห็นสิ่ง้ก่อสร้าง ขันเฮาไปธรรมชาติไปในป่าในเขาเฮาก็เห็น
สินสา
สีสันของธรรมชาติ
โอ
เพราะฉะนั้นเรา
้
ผู้ใดมักแบบใดล่ะบัดนี้
เออ
เพิ่นมักแบบนั่งร้าน
มันมาแบบนั่งร้านเออนี่ครับจัดเลย
แม่นบ่ล่ะ เพิ่นบ่อยากไปเบิ่งปูน
จัดเลย เพิ่นบ่อยากเบิ่งปูนเพิ่นอยากเบิ่งป่าไม้
เพิ่นอยากเบิ่งกกไม้
โอ้
เนี่ยมันเป็นรูปแบบสีสันก็เลยว่า
โอ้
ความต้องการ
ครับผม
น้ำตั้งแต่
ครับมันเป็นความต้องการของเพิ่น
นะครับ อืม
เขาก็ต้องจัดใส่
ครับนะครับ
เขาเอิ้นว่าติเพื่อกอ เนาะ
ครับผม
ครับนี่เขาเอิ้นติเพื่อกอ
แต่อย่ายอเราเพื่อทำลายนะครับพี่น้องนี่คือจัดตามอีพ่ออีแม่เอื้อยอ้ายแฟนคลับน้องนุ่งเฮาสู่ขู่สู่คนนะครับ
ครับ
ผู้ที่สมัครแบบนั่งร้านสวัสดีครับพระเอก
เอาไว้น้ำกันครับ
สวัสดีครับ
<laughs> บ่เห็นกันโดนแล้วไปเฮ็ดหยังอยู่อ้าย
เออ โอ้ปลูกมัน
หมอลำเกษตรกรอีกแล้วมีแต่หมอลำเกษตรกร
พ้อกันอีกแล้วนะครับพี่น้องนะครับ
ผู้หนึ่งก็ไปป้าไว้สิ
แต่อ้อยมื้อนี้ไปตัดอ้อย
บ๊ายบายครับ ครับ มื้ออื่นนะครับพี่น้อง EP ที่8จากใจหนึ่งรุ่งที่ว่าเป็น EP ที่8แล้วนะครับเป็นมาเบิ่งรูปแบบเวทีใหม่กัน
ค่ะ
นะครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาที่เพจหมอลำหนึ่งรุ่งที่วาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้อง
เป็นตื่นเต้นยังไงพี่น้อง
แม่นสิได้รำเทิงหัน
ตั้งอ่านใหญ่
เออรำหันไง
เป็นตื่นเต้นตื่นเต้นยังไง
ตื่นเต้น
ถ้ากับพระท่านแล้วปะไดพี่น้อง
เป็น
ฮะมาท่านเดียววันไหนบ่เอา
บ่
บ่ทันแล้วมื้ออื่นก็แล้วล่ะมื้อนี้
มื้ออื่นสิสมบูรณ์แบบ
เอื้อนแล้ว
บ่ทันแล้ว
ผู้ใดเฮ็ดฉากเจ้าอย่าว่าเจ้าได้หน่อย
มา
เจ้าอย่าว่าเจ้าเฮ็ดฉากเด้อ
เฮ็ดไปแล้วว่างเว้นนั่นเรา
อันเฮ็ด โอ้เฮียเตียนเฮียเตียน
นี่ที่คอนไว้
นี่แหละ
เนี่ยคอนไว้ป้า
ให้เฮ็ดน้ำเด้อให้เฮ็ดน้ำเด้อ พี่น้องว่าอยากได้นั่งร้านหัวหน้าเราก็เลยจัดให้นะครับแต่ว่าคนงานธรรมท่านนี่มีอยู่
แต่ว่าเพิ่นว่าคันเว้าเรื่องตรงที่ว่าคือพ่อแคทบอกยาวๆโลดเด้เพิ่นว่า
นะครับ เออหัวหน้าเฮ็ดบ่หัวหน้าอันยาวๆน่ะ
ค่อยเป็นค่อยไปครับ
โอ้ย
คันเว้าเรื่องอันตรงที่ว่าคิดพ่อแคทบอกยาวๆโลดเพิ่นว่า
คันว่า บ่ บ่เคยอันหัวหน้าเราโพสต์ลงอย่างนี้เลยว่าคันขึ้นฮอดลุงที่ว่าขึ้นฮอดหยังว่าซั่นก็ขึ้นฮอดอันเดียว
ย่างไปจังโลป้อม
ใหญ่
หัวหน้าแจกทองตอนปีใหม่
โอ้ย
ย่างไปจังโลป้อมไปอัน ยังก็
แค่เราหลีกอยู่ดังหนักใน
เออ
บ่
ต่าง
นี่ครับพี่น้องโอ้งามงามอลังการ
ย่างไปนั่ง
เขา
งานสร้างเลยนะครับพี่น้อง อลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับพี่น้องมื้ออื่น
แต่ว่าถ้าเรายังตกกันให้เราหลีก
นะสัมผัสความม่วนซื่นมิติใหม่รูปแบบใหม่ของเวทีนางลาดนะครับจากใจหนึ่งรุ่งที่ว่า EP ที่8นะครับแต่ว่ามื้อนี้คือสิเป็นการซ้อมให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันมันหัวหน้าเราว่าเราสิไล่อยู่ว่าซั่นนะครับพี่น้อง งามงามงามนะครับพี่น้อง
เอาก็อีสกาว
เห็นหัวหน้าเราโพสต์ลงนะครับน้องๆแดนเซอร์เฮากับ
เดียวอีสกาวอีสกาว
เอาบ่แม่น แดนเซอร์เฮาหลายบ่เฮ้ยแดนเซอร์เฮาหลายบ่เจ้าเข้ามาก่อน
ประมาณสิ50กว่า 60ประมาณนั้น
50-60 ถือว่าโอเคมากๆเลย
ถือว่าโอเคเนาะ
แม่ครูเทือเฮาก็มาแบบยิบๆแบบมินิปิกนิกนะแต่ว่างวดนี้คืออลังการงานสร้างนะครับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบนะครับ
ซึ่งมีทั้งไส้กับประมาณ50กว่า60 นี่แหละ
โอเค
โอ้ถือว่าพอดีพอรถบัสเฮาก็มีอยู่คันเครื่องพอดีเฮาก็ขี่ไปล่ำกันพอดี <laughs> มันสิพอดีเต็มเลย มันขี่ได้จังบ่นี่
เอาก็คือไปนั่งเมื่อเปียงได้อยู่ด้วยเหรอ
โอ้ได้โอ้นั่นคือนั่ง นั่นคือ
ที่ได้อยู่
กันบ้านข่อยเขาเว้าเอิ้นเว้าใส่ดิ
เอิ้นมาใส่
บ้านข่อยเอิ้นเว้าใส่
อ่ะ นะครับจัดหนักจัดเต็มนะ
แต่ว่าจังสิติด ที่ได้อยู่แต่ว่าจังสิติดบ่ติด
ที่ มันบ่ได้ออกงานโดนแล้ว
บ่ได้ออกงานโดนแล้ว
โอ้ถือว่าเป็นการจัดหนักจัดเต็มนะครับพี่น้องสัมผัสเวทีโอ้ผมก็โดนแล้วนะครับพี่น้องบ่ได้ขึ้นเวทีไง
แม่น
นะบ่ได้ขึ้นเวทีเอ้า
โอ้โดนเลยอีหลีโอ้โดนอีหลี
โดน โอ้แอดมินเนาะคือหลายแผนกแต่แอดมินเนาะคือพวกแอดมินเนาะ
ทำงานได้หลายแผนกคักแท้
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องโอ้ งาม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  เออ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้อง ทีมงานอาจารย์น้องคนตีเขาตอนนี้ก็มาพร้อมกันแล้วนะครับพี่น้องนะครับ บัตร119 บาท จากใจหนึ่งรุ่งที่ว่า EP ที่8นะครับพี่น้อง มี8มี9มี10นะครับ
ที่เก่าเขาเจ้า
โอ้งามงามงามเนาะคือเฮาเตรียมพร้อมไว้เพื่อที่
ถ้ามีงานออกงานอีหลี
รับงานเจ้าภาพคือออกงานให้เจ้าภาพ
ปกติก็มีงานอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าก็ทยอยยกเลิก
เออบ่ทยอยจ้างบ่แม่นตัวนี้
ทยอยจ้างทยอยยกเลิกอยู่นี่ล่ะ
เออ เออ
หม้องใดหาลางหม้องเขาเจ้าก็บ่ให้ลงจั่งซี้มาคือจ้างไว้แล้วเขาเจ้าก็ลำบ่ได้จั่งซี้
น้องหม่อมเพิ่นก็ให้รำได้ โอ้ ก็คือส่วนมากก็สิได้รำแต่บ้านเก่าหั่นล่ะบ้านเก่าหมายถึงว่าเพิ่นไปปิดวิกอ้อมสังกะสีกันแต่ว่าก็คือผู้เพิ่นมีแฟนคลับ
แม่น
FC นะครับหวังว่าลุงที่ว่า เฮาก็คงสิมี FC ขึ้นมานะครับฝากไว้ในเด้อพี่น้องเฮานะครับหมอลำทั้งหนองบัวลำพูเป็นหมอลำเก่าหมอลำแก่ล่ะครับพี่น้องนะครับคือตอนคือหันมาใส่ระบบเวทีนางลานคือเก่า นะครับ
จากที่ใช้รถมา
10 ปี10กว่าปีประมาณปี 56ประมาณปี56นะครับตอนนี้ก็คือ63พี่น้องไล่เอา10กว่าปีแล้วนะครับคือหลายๆอย่างรูปแบบคือจังหัวหน้าละวานล่ะเพิ่นเข้าป่าเพิ่นก็อยากเบิ่งสิงสาราสัตว์เพิ่นบ่อยากเบิ่งปูนมาซั่นเอาก็เลยจัดตามคำขอจัดตามคำเรียกร้องนะครับให้อีพ่ออีแม่เอื้ออายแฟนคลับอีพ่ออีแม่ผู้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานผู้เพิ่นที่อยากจ่ายเพิ่นมักแบบนี้มาซั่นเฮาก็จัดไปนะครับ
ปี แม่น10กว่าปีแต่เฮ็ด ใช้รถ
สวยงามตามท้องเรื่องมื้ออื่นเป็น EP ที่8แล้วนะครับพี่น้องพบกับ
กลุ่มปิด
กลุ่มปิดนะครับ
คือเก่าพี่น้องบัตรราคา 119 บาท
ก็ศิลปิน 19 บาทคือเพิ่มเติมคือศิลปินของลุงที่ว่านี่มา
มาครบทีมพี่น้องแดนเซอร์เฮาก็หลายขึ้น
ทุกคน แล้วก็ แม่นแล้วก็ สัตว์เหล่าบันเทิงศิลป์
เฮ้อ เฮา
เจซี่มาบ่เจซี่มาบ่เออเจซี่ก็มาคือกัน
สิ มาคือเก่าสิได้ตั้ง ลงท้ายให้ อำนวยสินแล้วเจซี
เจซี่อำนวย
คนลำอำนวยสินแล้ว
นี่ครับพี่น้องเอา นี่คือความพร้อมของ EP ที่8ถือว่า สุดยอดอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับเป็น EP ที่8เป็น EP แปลกใหม่นะครับระบบ เวทีใหม่ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกัน นะครับเอา บ่เพิ่นสิมีลำเรื่องพร้อมบ่
มีพร้อม มีพร้อม <laughs> มีพร้อมหมอลำแม่นค่ะ
มีพร้อมเลย โอ้ พี่น้องผู้ใดที่ว่าอยากฟังลำเรื่อง
ลำเรื่องค่ะพี่น้อง
การไลฟ์สด ลำเรื่องนะครับ
จ้ะ
ส่วนเพิ่นสิลำฮอดไสนั่นเดี๋ยวมื้ออื่นเราสิแจ้งอีกเทื่อนึงนะครับ
แม่นเขาสิติดตามไปเรื่อยเราสิแจ้งพี่น้องเราไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องหวังว่าคงให้กำลังใจแม่ลำเภากับอาจารย์ต่ายเนาะพี่น้องเนาะเทิงเป็นหมอลำเกษตรกรยามเว็นก็สิไปตัดอ้อยยามมื้อแลงก็สิมาเล่น
แจ้งพี่น้องเราไปเรื่อยๆ ครับเผา ครับผมนะครับ มารับใช้
นี่ล่ะ
สร้างความบันเทิงให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งกันในช่วงกลางคืนนะครับ
<laughs> จ้ะ
ในช่วงนี้นะครับ
จ้ะ
ไปแหน่หยุดแหน่นะครับคือที่เราเฮ็ดแบบนี้ก็เพื่อว่าที่สิ
จ้ะ
เอาไว้ต้อนรับเจ้าภาพ
จ้ะ
นะครับ เร็วๆนี้นะครับเมื่อมีงานก็คือที่ว่าเพิ่นบ่ได้คืนหม้องใดลำได้เราก็ได้ไปกันนะครับหม้องใดคืนหรือว่าเพิ่นยกเลิกเราก็ได้ยกเลิกนำกันนะครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้เตรียมความพร้อมกับ EP ที่8จากใจหนึ่งรุ่งทิวา ให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ